กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับมีสถานการณ์ข่าวด่วนเข้ามา อีกแล้วนะครับโอ้โหอันนี้เป็นข่าวด่วนที่สุดนะของประเทศไทยณขณะนี้เพราะกำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะอย่างน้อยๆก็จะชั่วคราวหรือว่าเป็นระยะยาวไปเลยเนี่ยนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ มีผลต่อการบริหารประเทศและก็สถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยหลังจากนี้เนี่ยสุดๆไปเลยนะฮะต้องใช้คำนี้นะครับสุดๆไปเลยสุดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะมันยังมีสิ่งที่จะตามมาอีกเยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ เล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังตอนนี้คุณผู้ชมก็ทยอยกันเข้ามาละเพราะว่าเป็นข่าวด่วนที่สุดที่เพิ่งออกมาจากที่ประชุมของศาลรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆวันนี้ก็เป็นการประชุมสัปดาห์ตามปกตินะครับแต่เนื่องจากว่ามีคำร้องของกลุ่มสวที่ส่งไปยังประธานวุฒิสภาแล้วก็ส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้ยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตร ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากกรณีคลิปหลุดกับสมเด็จฮุนเซน นะเนื่องจากสวเนี่ยเขามองว่าเป็นการกระทำผิดตามรัฐธรรมนูญ เรื่องของจริยธรรมร้ายแรงนะฮะชัดเจนนะเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงตามบทสนทนานั่นแหละครับของนายกรัฐมนตรีซึ่ง ก็ไม่คงต้องไปสาธยาย ก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกกับคุณผู้ชมให้ได้รับทราบมากนักเพราะทุกคนรับรู้กันดีอยู่แล้ว นะ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาศาลได้มีมติออกมาเนี่ย9-0 เลยนะครับ9-0 รับคำร้องรับคดีเอาไว้พิจารณานะครับโอเคนะอันนี้คือดอกที่1คืออันนี้ไม่เหนือความคาดหมายคือตอนแรกเนี่ยกำลังลุ้นกันอยู่ว่าศาลจะเลื่อนหรือเปล่า แต่ศาลจะไม่รับเลยเนี่ยอันนี้คงหนักนะศาลจะเลื่อนหรือเปล่าสรุปศาลไม่เลื่อนนะครับรับ9-0 พอศาลรับ9-0 ประเด็นที่2ที่จะต้องพิจารณาก็คือว่า ศาลจะสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่ ปรากฏว่าศาลมีมติ7-2 ครับ7-2 ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำตัดสินนะนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี อีกต่อไปนะครับ ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เป็นนายกอุ๊งอิ๊ง อีกต่อไปนะฮะย้ำคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นนายกแล้วนะเป็นนายกอยู่แต่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนี้ก็ต้องไปสู้คดีในชั้นศาลก็คงใช้เวลา หลายเดือนอยู่นะ กว่าศาลจะตัดสินออกมานะว่าจะพ้น ไปเลยหรือเปล่านะตอนนี้สั่งหยุดก่อน7-2นะ สั่งหยุด7-2และทีนี้นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งจะทำหน้าที่อะไรต่อไป ก็ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเพราะวันนี้เพิ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งลงมานะครับ ให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็คือควบ2ตำแหน่ง อุ๊งอิ๊งก็จะไปดูงานเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็ว่ากันไปแต่บางคนก็มองว่ามันเป็นแผน นะเป็นการเตรียมความพร้อมคือก็รับประกันความเสี่ยงนะ รับประกันความเสี่ยงเอาไว้ก่อนเพื่อหลุดเก้าอี้นายกนะตอนนี้ยังไม่หลุดนะแค่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่นายกก็ ไม่ถึงกับว่างซะทีเดียวเพราะต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คือจังหวะวันนี้มันน่าสนใจเพราะว่าตอนสายเนี่ย มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครม.อุ๊งอิ๊ง 2/1 เนี่ย1/2 ออกมาไง นะจังหวะมันโบ๊ะบะตอนนั้นทุกคนก็ลุ้นกันว่าเฮ้ยถ้ามีครม.โปรดเกล้าลงมา รัฐบาลก็ทำงานต่อไปได้ แต่พอตกเนี่ยช่วงบ่ายโมง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะก็ถือว่าเป็นสองเหตุแล้วคุณทักษิณก็เพิ่งออกจากศาลนะ ศาลอาญาวันนี้มีนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ก็คืออัยการนะคุณทักษิณก็เดินทางไปแสดงตัวต่อศาล นะโอ้โหทั้งครม.ใหม่ ทั้งคุณทักษิณไปขึ้นศาลคดี112ทั้งศาลรัฐธรรมนูญมีมติ7-2ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน ก็เลยถามว่าเอาแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไปล่ะ หลังจากนี้เราเอากำหนดการนะหมายกำหนดการในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ หมายกำหนดการในเบื้องต้นเนี่ยวันที่3กรกฎาคมอีก2วันข้างหน้า คนที่จะนำครม.เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณตนเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งแล้วนะฮะ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วรองนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งก็คือคุณภูมิธรรมเอ้าคุณภูมิธรรมก็หลุดออกจากตำแหน่งไปอีก เพราะว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยก็พ้นจาก รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมไปก่อนแล้วก็มีการโปรดเกล้าลงมาใหม่ ให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามรายงานเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะฮะ จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อนำครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเอาตามสเต็ปนี้นะเข้าเฝ้าเพื่อถวายปฏิญาณตนแล้วหลังจากนั้นประเทศไทยก็จะมีโอ้โหท่านนายกภูมิธรรมครับนะประเทศไทยก็จะมีคุณภูมิธรรมเวชยชัย เป็นรองนายกรัฐมนตรี อันดับหนึ่งอ่ะต่อจากคุณอุ๊งอิ๊ง ขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการแทน คุณภูมิธรรม หรือคุณสุริยะ นะ ก็น่าจะเป็นคุณภูมิธรรมนะครับ มาเป็น นายกรักษาการโอ้โหคุณภูมิธรรมนี่แกเนี่ยนะ ทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยนะครับ ได้เป็นทั้งรัฐมนตรีพาณิชย์ ในรัฐบาลเดียวนะเป็นทั้งรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหม ได้เป็นทั้งรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วเดี๋ยวก็จะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีนั่งรักษาการตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีอีกต่างหากโอ้โหบิ๊กอ้วนนี่นะแข่งเรือแข่งพายได้นะครับแต่แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยบิ๊กอ้วนนี่มาหนักมาเต็มจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองของไทยก็ล่อแหลมเปราะบางนะครับคือตอนนี้ม็อบก็ได้ทีเลยนะเพราะม็อบเขาประกาศแล้วนะว่าหากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งออกมาทางหนึ่งทางใดโดยเฉพาะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ม็อบเขาก็จะสั่งให้นายกเนี่ยลาออก เพราะนั้นม็อบรวมพลังแผ่นดินเนี่ยก็จะมีความชอบธรรมมากขึ้น ก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นในการกดดันในการเน้นในการบี้ในการขยี้ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกไปลาออกจากตำแหน่งไปเห็นไหมฮะ ม็อบมาแน่ม็อบมาแน่ม็อบจะมาคึกคักหนักกว่าเดิม เพราะว่าโดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถึงขนาดนี้โดยศาลรัฐธรรมนูญมติ7-2นะครับโอ้โหสถานการณ์ทางการเมือง เนี่ยผมกำลังเข้าช่องเนชั่นนะฮะเดี๋ยวก็จะได้ไป เตรียมตัวกันละคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันร้อนแรงมันเข้มข้นดีจริงๆครับคุณผู้ชมสุดท้ายสถานการณ์จะไปจบที่ตรงไหนรอติดตามด้วยใจระทึกเลยนะฮะ มีคุณผู้ชมบอก7-2นี่อ๋อ9-0รับคำร้องนะครับ9-0รับคำร้อง7-2สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมฮะมันมี2ประเด็นไง คุณผู้ชมอ่ะหลังจากนี้รอติดตามได้เลยครับประเทศไทยของเราเนี่ย ตื่นเต้นขึ้นอีกเยอะ นะส่วนฮุนเซนเนี่ยไม่รู้มันชอบใจหรือเปล่าเนี่ย ฮุนเซนว่ายังไงเดี๋ยวรอดูนะฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตว่าอย่างไรนะครับ ช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบยุคนอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็อุดหนุนแหนมของยุคนได้นะฮะเป็นแหนมดีๆจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับแหนมดีมากครับแหนมอย่างดีเลยคุณผู้ชมดูนะดูคลิปแหนมนะกินแหนมนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์
เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็